สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Bai Buriram พี่น้อง เมนูข้าวยำในผักหลายจนแนมบ่เห็นหุงนะพี่น้อง ผักหลายโพด ผักหลายโพดเต็มกะละมังเลยพี่น้องแนมบ่เห็นหุงนะคะ แนมบ่เห็นกลับนะคะ พี่น้องมา นี่นะคะ ข้าวยำ อืม เมนูข้าวยำผักเป็นสวน มา ห่อให้ด้วย ห่อให้ด้วยนะคะเพื่อนนี่นะ อืม ข้าวยำต้องห่อจังซี่พี่น้อง อืม กินผักหลายๆ อืม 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 แซ่บ อืม อืม พี่น้อง เมนูตาสวดมาอีกแล้วเนี่ย เบิ่งแหนมตอนใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง แหนมแหนมแหนมตอนใหญ่ๆ พี่น้องเอ๋ยมันแซ่บหลาย มันแซ่บหลาย มันแซ่บหลายมื้อเจ้า กินเข้าไปกินเข้าไปของมันแซ่บนั่นเพื่อน กินยามใดก็บ่เคยเบื่อดอกพี่น้องเบิ่ง กินต้องกินผักเยอะๆนะ อืม อืม อร่อย อืม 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 พี่น้อง มักไผมักมันเนาะ อืม Bai Buriram นะคะ กินบ่คือไผดอกพี่น้อง ข้อยน่ะกินหลายนะ อืม กินบ่คือไผนะคะ เพราะ Bai Buriram กินหลายนะคะ กินเป็นกะละมังนะคะ อืม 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 อร่อย อืม อืม ยัมมี่ ยัมมี่ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์อืม อืม อืม พี่น้อง ผักเป็นสวน ก็กินหมดเป็นสวนหมู่เจ้าอืม เบิ่งมาเบิ่ง อืม อร่อย อืม เบิ่งเบิ่งเปล่า แซ่บเวอร์ พี่น้องอยู่เมืองไทยเนี่ยข่อยมักกินแห้ง เมนูข้าวยำแหนมสดนี่พี่น้องข่อยมักกินแห้งแต่มันแพงแพงอยู่เมืองไทยพี่น้องเอ้ย อืม อยู่เมืองไทยมันแพงแพงอืม อืม พริกทอด อืม เผ็ดครับท่านอืม มา เผ็ดก็กินคือเก่า เผ็ดก็กินคือเก่าก็ของมันแซ่บอืม ห่อเด้อพี่น้องห่อให้เด้อ ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยนะฮะอืม